จดหมายข่าวประจำเดือนกันยายน 2568 3 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ต้อนรับสมาคมชาวจังหวัดเลย โดยมีดร.ละมุนเร่งสมบูรณ์นายกสมาคมและคณะในการร่วมประชุมโครงการเพิ่มศักยภาพอาหาร ยกระดับและพัฒนา แปรรูปเครื่องดื่มจากผักผลไม้ การพัฒนาสีธรรมชาติจากพืชท้องถิ่น การย้อมผ้าฝ้ายและเขียนภาพ การปลูกพืชเกษตรอินทรีย์ การผลิตยาดมสเปรย์หอมสมุนไพร ณ ห้องประชุมค้ำคูณ 2 อาคารวิจัยและพัฒนา 8 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ได้รับเกียรติเป็นวิทยากรในโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ณ เทศบาลตำบลไฮหย่อง ตำบลไฮหย่อง อำเภอพังโคน จังหวัดสกลนคร ในการบรรยายและปฏิบัติในการสร้างจิตสำนึกถ่ายทอดองค์ความรู้งานฐานทรัพยากรท้องถิ่น และการกักเก็บคาร์บอนของต้นไม้ท้องถิ่น ในพื้นที่เทศบาลตำบลไฮหย่อง ให้ผู้เข้าร่วมตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชที่อยู่ในท้องถิ่น 10 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ในการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การผลิตและพัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทยกับวิทยาลัยชุมชนมุกดาหาร เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของการอนุรักษ์ภูมิปัญญาการดูแลรักษาสุขภาพ ด้วยการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ต้องการสร้างอาชีพบุคลากร พัฒนาบุคลากรด้านการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ซึ่งเป็นความต้องการของชุมชนและผู้ประกอบอาชีพในสายงานที่เกี่ยวข้อง 10 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร มอบของที่ระลึกเพื่อแสดงความยินดีแด่ นางสาวชนการบุญราศี ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิกรรมการประจำวิทยาเขตสกลนคร ในวาระเกษียณอายุราชการ ในโอกาสนี้ผู้บริหารและบุคลากรมหาวิทยาลัย ขออวยพรให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขในทุกก้าวของชีวิตหลังเกษียณ พร้อมขอบคุณสำหรับคุณูปการที่ท่านได้มอบไว้แก่มหาวิทยาลัยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 11 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ได้จัดงานเกษียณอายุราชการเพื่อแสดงมุทิตจิตแก่บุคลากรที่เกษียณอายุในปี 2568 โดยในช่วงเช้าได้มีพิธีทำบุญตักบาตรและถวายภัตตาหารพระสงฆ์ 9 รูป ณ ศาลาอเนกประสงค์พิเชษเวชวิถาน ในช่วงเย็นมีพิธีบายศรีสู่ขวัญมอบของที่ระลึกแสดงวิดีทัศน์ของมหาวิทยาลัยและการแสดงต่างๆแก่ผู้เกษียณอายุราชการ เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความรักและความปรารถนาดีจากผู้ร่วมงานทุกคน เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณต่อผู้ที่มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ที่ได้ทุ่มเทให้แก่มหาวิทยาลัยตลอดระยะเวลาการทำงาน ทั้งนี้ยังเป็นการเสริมสร้างขวัญกำลังใจและพลังในการสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่สังคมต่อไปในอนาคต ณ ห้องประชุมภูส้มโฮงคณะทรัพยากรธรรมชาติ 11 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสำนักงานผู้ประสานงานสหประชาชาติประจำประเทศไทย เกี่ยวกับโครงการของมหาวิทยาลัยในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ณ ห้องประชุมค้ำคูณ 2 อาคารวิจัยและพัฒนา รวมถึงเยี่ยมชมการดำเนินงานเชิงปฏิบัติการ โรงงานกลั่นน้ำมันหอมระเหยเชิงพาณิชย์ บ้านครามราชมงคล และโรงพยาบาลการแพทย์แผนไทยสกลนครหลวงปู่แฟบสุภัทโท 18 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์เศรษฐกิจด้วยแมลงโปรตีน BSF เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างยั่งยืน ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานพัฒนาการวิจัยการเกษตร และดำเนินงานโดยมทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจจากฐานชีวภาพองค์การมหาชน ณ ห้องประชุมค้ำคูณ 2 อาคารวิจัยและพัฒนา 18 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรมอยู่สกลรักสกลธรรมเพื่อสกลนคร ด้วยทีมงานด้วยรักและผูกพันปี 2568 ณ โรงแรม PC Palace จังหวัดสกลนคร ซึ่งมีหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดสกลนครเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคับคั่ง ภายในงานเริ่มต้นความเป็นสิริมงคลด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญแสดงมุทิตจิต และมอบของที่ระลึกให้กับหัวหน้าส่วนราชการ และนายอำเภอที่เกษียณอายุราชการ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความสนุกสนานของทั้งผู้เกษียณอายุราชการและผู้ที่มาร่วมงาน 21-22 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเรื่องการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายขับเคลื่อน และส่งเสริมการใช้ประโยชน์งานด้านวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมในระดับภูมิภาค ปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ อาคารอำนวยการอุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่น การเข้าร่วมประชุมครั้งนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญในการเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆ 23 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรมปราสาทผึ้งสร้างสรรค์งานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งจังหวัดสกลนครประจำปี 2568 โดยได้ร่วมมือกับโรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาล 3 ยุติธรรมวิทยาเทศบาลนครสกลนคร ในการประดับตกแต่งปราสาทผึ้งเพื่อร่วมแสดงในงานกิจกรรมนี้ ถือเป็นอีกหนึ่งความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาในพื้นที่ที่ร่วมกันส่งเสริมและสืบสานประเพณีท้องถิ่นให้คงอยู่ พร้อมทั้งเสริมสร้างประสบการณ์และจิตสำนึกด้านวัฒนธรรมให้แก่นักศึกษาและเยาวชนในชุมชน 25 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร ได้ร่วมกับเทศบาลตำบลพังโคนศรีจำปา และชุมชนบ้านนาเหมืองน้อยหมู่ที่ 3 จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาพื้นที่ ทำความสะอาดบริเวณถนนโดยรอบมหาวิทยาลัยและปลูกต้นไม้เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์กิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความสะอาดและความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในบริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาและบุคลากรมีจิตสำนึกในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม 29 กันยายน มทรอีสานวิทยาเขตสกลนคร เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันพระราชทานธงชาติไทย 108 ปี ณ บริเวณเสาธงหน้าอาคารสำนักงานคณบดี คณะทรัพยากรธรรมชาติ เป็นวันที่น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งได้มีการประกาศไว้ณวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 เพราะธงชาติและเพลงชาติไทย คือสัญลักษณ์ของความเป็นไทย ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นหรืออาณานิคมของชาติใด รวมถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทยทุกยุคสมัย ในการปกป้องรักษาแผ่นดินให้คงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน